วันนี้คนพูดถึงวันนี้เราซื้อเวลาเราซื้อเราซื้อน้ำวิตามินกินกัน
ค่ะ
อืม
หล่อนก็ซื้อ
ซื้อ
ซื้อ
หล่อนก็ซื้อยันฮีวันนี้มันมีทั้งแบบยันฮงยันฮีมีน้ำวิตามินมากมายเลยล่ะ
ซื้อ ค่ะ
ตอนนี้เป็นที่คนเขาพูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียลโดยเฉพาะ
อืม
Twitter เนี่ย
ค่ะ
ที่เขาบอกไอ้เครื่องดื่มผสมวิตามินซีทั้งหลาย
ค่ะ
อืม
อ๋อแม่มะตูมแม่ต้นหอมเขาก็ทำอะไรนะด็อกเตอร์ดิ้ง
ดี อาร์
อ๋อ
ดี อาร์
Drink
ดีอาร์ดิ้ง
Drink ดี อาร์ Drink
เออ
ดีอาร์ดิ้ง
ค่ะ
นะครับคือเอาง่ายๆมันกำลังเป็นที่กระแสที่พูดถึงกันเยอะพอสมควร
อืม
หลังจากมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยภายใต้โครงการสนับสนุนนะครับระบบเฝ้าระวังสินค้าเพื่อบริการแก่ผู้คุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพเขาได้ทำการทดสอบ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ทำการทดสอบปริมาณวิตามินซีในเครื่องดื่มผสมวิตามินซีเนี่ยทั้งหมดวันนี้น้ำวิตามินมันมีเยอะ
ค่ะ
เยอะมากจริง
มันมีเยอะจริงๆมันมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ตัวอย่างที่วางจำหน่ายตามท้องตลาดนะฮะ
อ่า ค่ะ
พบว่าจริงๆแล้วปริมาณวิตามินจริงๆแล้วมันตรงไหม
อืม
มันตรงตามที่เขาแจ้งจดอย.ไหม
ค่ะ
อืม
เขาก็เช็คกันอย่างนั้น
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ตรงตามที่แจ้งบนฉลากครับ
อืม
อืม
ซึ่งเขาก็เอามาแปดแบรนด์นะครับตัวอย่างเนี่ยไม่พบปริมาณวิตามินซีนั้นเลย
อืม เขาบอกว่าเขาชี้แจงว่า
อืม
แปด แบรนด์นี้ไม่มีวิตามินซีเลยล่าสุดค่ะ
อืม
รองศาสตราจารย์ ดรวีรชัยนะคะอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย หรือดรออสที่เรารู้จักกันดีเนี่ยแหละ ก็มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวนะคะคุณผู้ชม เกี่ยวกับประเด็นเนี้ยในการตรวจหาว่าเครื่องดื่มที่เราดื่มดื่มกันไปที่บอกว่าผสมวิตามินซีแล้วมันไม่มีเนี่ย
อืม
ในเรื่องนี้เขาบอกว่าการสุ่มตรวจครั้งนี้มันดูมีเบื้องลึกเบื้องหลังไม่ชอบมาพากลอะไรหรือเปล่า
เออ จริง
เขาบอกว่าวิตามินซีเนี่ยมันสลายตัวได้เร็วที่สุดในพวกวิตามินด้วยกันอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งไวต่อออกซิเจนมาก
ค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณเปิดขวดปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็สลายตัวแล้ว
มันสลายได้ นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถสลายตัวได้ง่ายมากในบรรยากาศที่มีความร้อน แสง ความชื้น โลหะหนักอย่างเช่น เมื่อคุณตั้งทิ้งเอาไว้ที่มันใกล้ๆแบบบรรยากาศที่มีทองแดง
เออ
มันก็จะสลายไป แล้วก็ในสิ่งแวดล้อมที่มีสภาพที่มันเป็นแบบเป็นด่างแบบเป็นด่างอะไรอย่างเงี้ย ก็สสารเนี่ยมันก็สูญหายไปไหนจะแบบเปลี่ยนรูป เปลี่ยนฟอร์ม แล้วก็ไม่ได้แบบว่าตรวจแล้วเนี่ยจะเจอศูนย์เลย เป็นไปไม่ได้เลยเขาบอก
มัน
อืม
แบบนี้
เป็นไปได้ที่บอกว่าตรวจวิตามินคือเอาง่ายๆ
ที่ จะเจอศูนย์เลยเป็นไปไม่ได้
ก่อนที่อย.เขาฉายเขาตรวจมาแล้วมัน
ใช่
ค่ะ
มีมันมีหมดนั่นแหละ
แต่ว่าเขาบอกว่าอย่างบางรายงานที่ล่าสุดที่คนแชร์กันเยอะอะบางแบรนด์กลายเป็นแบบได้เต็มไปเลย
อ่า
อืมไอ้อันนี้
ดรออสก็บอกมัน
มัน
มันแปลก
มัน
แปลก
แปลกแปลก
แปลก
ๆทำไม
แปลก
มันมันแปลก
คุณอย่าเป็นเหยื่อการตลาดเพราะกว่าที่เขาจะออกมามันมีวิตามินหมดนั่นแหละครับ
อืม
อย่างอาจารย์ออสเขาบอกว่าไอ้การตรวจสอบดังกล่าวเนี่ยมันเหมือนมีเบื้องลึกมันมีเบื้องลึกหรือเปล่านะฮะไม่มาลองติดตามกันเขาบอกรายยี่ห้อเนี่ยเคยถูกเคลมว่าไม่เจอวิตามินเลยเท่ากับศูนย์หรือเจอวิตามินแล้วเนี่ยเท่ากับศูนย์เนี่ย
อืม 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 ค่ะ
แต่บางยี่ห้อตรวจเจอวิตามินโอ้โหเต็ม
เต็ม
เต็ม
เหนียว
เลย
เต็มเหนียว ซึ่งดรออสบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะเปิดขวดมันสลายได้
มันสลายได้
มันดูย้อนแย้งกันมันมี
ค่ะ
เออ
พิรุธชอบกลนะครับ
อืม
คือเอางี้คืนความเป็นธรรมกับวิตามินซียี่ห้อที่ตรวจแล้วมีค่าวิตามินซีรุ่น รุ่นรุ่นเรียกว่าเป็นมนุษย์เหล็ก
มนุษย์เหล็กคือเขาบอกว่าไอ้ดร.ออยบอกว่าเอาที่แบรนด์ที่ตรวจและเจอวิตามินซีเยอะๆเนี่ยอยากรู้ว่าใช้วิตามินซีรุ่นไหน
สู่ อืม เออ
เหมือนวิตามินซีมนุษย์เหล็กเหรอที่เปิดแล้วเข้าเจอออกซิเจนแล้วทำไมยังเต็มอยู่ไม่ไม่
มันไม่สลาย
เขาบอกว่าทั้งหมดตอนนี้การ
ละลาย
ตรวจสอบเนี่ยมันอาจจะยังไม่เป็นธรรมนะครับอาจจะยังไม่เป็นธรรมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเจาะลึกไอ้ตรงนี้กันว่าไอ้วิตามินไอ้วิตามินที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันเป็น
อืม
อืม
ยังไง
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าอย่างฉุกคิดเนี่ยอย่างยี่ห้อกอไก่เนี่ยออกจากรายผลิตภัณฑ์ใหม่ก็นำมาตรวจก็เจอเยอะนะส่วน
อืม
อืม
ยี่ห้อขอไข่ผลิตออกมานานแล้วสุ่มตรวจทำไมไอ้ไอ้ยี่ห้อที่ผลิตมาแรกๆอ่ะ
อืม
คนเจอเยอะ
เออ
คนเจอเยอะ
อืม
แปลกไหมไอ้ที่แบบว่าเยอะๆไอ้คนที่แบบผลิตมาเจ้าแรกๆคนเจอเยอะ
อืม
อืม
แต่ปรากฏว่าไอ้เจ้าใหม่ๆที่จะเป็นคู่แข่งทางการตลาดทำไมไปเจอวิตามินน้อย
เจอน้อย
อืม
อันนี้แหละคือสิ่งหนึ่งที่เขาถามกลับมาว่าไอ้เทคนิคอะไรไอ้การสุ่มตรวจอะไรเนี่ยมันมันถึงแตกต่างกันขนาดนั้นทั้งๆที่ผลิตที่โรงงานเดียวกันก็มี
อืม
อืม
อาจารย์อ๋อเขายังกล่าวที่นะว่าไอ้ขบวนการตรวจกลุ่มนี้แหละที่เคยอยู่ในกระบวนการฟ้องร้อง
อืม
กับกระทะดังที่อาจารย์ออสเคยผ่าพิสูจน์ถึงเวลาที่จะขึ้นศาลกับคำให้การเฉยเลยนะฮะงานนี้เขาบอกไอ้การตรวจวิตามินในน้ำเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรกันบ้าง
อืม
ค่ะ
อืม
เขาบอกเออน่าฉุกคิดเหมือนกันนะ
อืม
ยี่ห้อที่วิตามินซีเต็มครบตามฉลากแต่
เขาบอกว่าวิตามินซีที่ครบเลยอ่ะเป็นไปไม่ได้ยังไงอ่ะเปิดแล้วมันก็สลายมันจะไม่ครบแน่นอนแต่ว่าถ้าไม่มีเลยก็เป็นไปไม่ได้อีก
มันไม่มี มันต้องสลาย อืม ใช่